Too. Okay. Hello. Hello. Okay, mm. So what?? Okay. Mm. Yes. yes. <laughs> okay. So this is the uh, hydraulic lift unit. Okay. It came in that box over there on the floor. Okay. It, it basically they assembled everything for you, made it easy, except for two screws. So this whole bottom piece right here, which I'm touching right here, is separated from this whole top piece. This thing pulls off. You re repeat after me um, okay. Trans l a t e แปลนะคะมาตินบอกว่าตัวไฮดรอลิกลิฟต์เนี่ยเมันมาด้วยสองส่วนคือส่วนข้างบนนะคะที่ที่ชี้อยู่นี่แล้วก็ตัวฐานข้างล่างตัวฐานข้างล่างคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เขาอยู่ข้างๆ้างขานะคะแล้วก็มีแค่ตัวน็อตมาแค่สองตัวตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ล็อกฐานกับตัวด้ามเนี้ยตัวแฮนดิเลเนี่ยต่อด้วยกัน อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ล็อกตัวที่จะเอควบคุมล้อนะคะเดี๋ยวมาตินจะพูดถึงเขาใส่มาในกล่องแล้วก็ดูในแมนนวลดูงงมากๆแต่จริงแล้วก็คือเขา assemble มาแล้วเรียบร้อยอืคือต่อมาแล้วครึ่งหนึ่งมากเลยล่ะอืมโ okay, <Okay. S 1> อเค go ahead โอเค so after we took it out of the box basically I lift this part up put it in this hole คือน็อตตัวแรกนะคะก็จะต่อจะต้องใส่ที่ด้านหน้าตรงนี้ตัวที่เห็นนี่นะคะก็คือตัวฐานด้านบนคือจะชี้ให้ดูนะคะว่าตัวฐานด้านบนเนี่ยคือตรงนี้ can right puts, the you point the the top part นี่ อิสแคนเนเนี่ยมาตีเ uh, นาะสามารถที่ดึงออกกันได้ <well. S 1> นะคะแล้วก็ต่อเข้าไปหมุนให้แนบคือตรงนี้ต้องไทไว้ <Yeah. S 1> right? แล้วก็อยู่ให้ตรงกลางเซนเตอร์ center, นะคะเพราะไม่งั้นมันจะคุมไฮโดรเล็กไม่ได้นี่คือตัวที่สองอยาก so this this piece came separately too it's just the bar here goes in this hole here and they give you another screw here you tighten it with the allen wrench คือตัวที่สองเนาะตัวที่สที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับตัวแฮนเดิลตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวช่วยควบคุมล้อที่เห็นอยู่มันจะสามารถ open เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูนะคะ คือจะต้องหมุนด้วยตัวไอไขควงที่เขาให้มาค่ะโอเคมาตินจะทำให้ดูว่ามันยังไงนะคะอืมเข้าออกเข้าออกอืมก็จะควบคุม เเยโอเคโอเคตัวควบคุมฐานล้อเนี่ยจะใช้ง่ายมากมันก็คือจะหมุนได้ประมาณเหมือนกับร้อยเขาเรียกนะสามรอเกือบเกือสารอหสิองศาไม่ถึงเน่ยเพราะมันไม่รอบก็คือมันจะเปิดได้กว้างแล้วก็ทำให้แคบได้แต่มันก็คือใช้ง่ายๆมากเลยเท่าที่เห็นทีนี้อย่างที่มาตินสาธิตเมื่อกี้นี้ ทีนี้จะมาดูตัวไฮดรอลิกเนี่ยต้องกดขึ้นลงให้สุดโกเอาเดอะเวร์ไรมาเต็มไดเอ็ก x ์ r ซ i ซ e For Neo exercise. See, you need to l well, yeah, i f เอ็ i g h t s อ n y ไ o r e เขาบอกไม่ต้องยกน้ำหนักต่อไปได้ได้นอนพร้อมเห็นไหมโอเค you can try how much how high it can be มาตินนั้น is your suggestion ฮะมาตินบอกว่าพยายามอย่าให้เอ่อให้ให้เรียกว่าอะไรคอนโทร l h y ด r a ล l i ตัวเนี้ยยกขึ้นไปสูงมากนะเพราะว่ามันจะสูงเกินไปมันเสี่ยงกับการตก risk for dropping her อมันจะเสี่ยงกับการตกอย่าสูงมากเอาแค่พอยกได้หมุนได้หมุนพ้นรอก็พอแล้วนะคะอืมโอเค and you gonna talk about Well here's the Here's the manual. manual. the manual the instructions are on here and the elements will be here and the screws will be taped on here mm. but um, basically the, the real important checklist at the end the last page um, they tell you monthly what to check for the caster base all these little parts right here make sure everything is still screwed on tight and then every six months to check all these other points too that way everything's working fine. The mm. manual Very bad man u a l ก็คือมันมาแบบว่าดูซับซ้อนมากเลยแต่จริงเขาต่อมาให้เกือบเรียบร้อยแล้วมีน็อตแค่2ตัวแล้วก็ไขควงไม่ต้องตกใจว่ามันทำไมมันง่ายแต่เขามีเนี่ยนะคะที่เมื่อกี้มาตินบอกมันจะมีหน้า is t too bright I can't see yeah yeah okay ตรงนี้นะคะมันจะเป็นเออบอกว่าให้มีการตรวจสอบเช็คลิสตรวจสอบอะไรของมันเนี่ยทุกๆเดือน ว่าตรงไหนหลวมตรงไหนต้องเปลี่ยนตรงไหนต้องอะไรบ้างเราก็จะมี uh, caster base caster base, base ก็คือ that one right yes, <yeah. S 1> ตัวฐานแล้วก็มี uh, ตัวอันที่สองเป็น shifter handle ก็คือตัวที่ mm hmm. shifter handle ตัวที่ uh, control mm hmm. this one right ตัวควบคุมล้อข้างล่าง mast ก็คือ that one right yeah. มสกก็คือตัวที่เราต่อข้างบนท็อปแฮนด e ลพูดอินเดอะแมสก์สล mm ิงออโอเคแล้วก็อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากเดี๋ยวจะแปลให้ฟังทีหลังโอเคให้แปลออ